สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ วันนี้รู้สึก หมายคิดว่าหลายๆได้ยินชื่อลุงนวมทองเนาะ นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเขาคือใคร หลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่าเขาคือใคร หลายๆคนมองว่าเขาคือครู เขาคือผู้ที่มีคุณูปการคนหนึ่ง ในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางอุดมการณ์ให้กับเรานะคะ มายเองมายรู้สึกยินดีมากที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการรำลึก ปกติไม่ได้มาเป็นอย่างกิจลักษณะไม่ได้มีโอกาสมาพูดให้กับทุกท่านฟัง ตัวมายเองมาย ก็รู้สึกว่า เราทุกคนก็เหมือนลุงนวมทองนี่แหละค่ะ เราคือมนุษย์คนธรรมดา เราคือคนที่ มีเลือดมีเนื้อเหมือนกัน เราคือคนที่ควรจะต้องได้รับการ เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ตัวมายเอง มายไม่สามารถนิ่งทนต่อ ความไม่เป็นธรรมในสังคมได้มายเลยออกมาเรียกร้อง ออกมาส่งเสียง ออกมาทำอะไรก็ตามที่เป็นการยืนยันว่าประชาชนมีอำนาจจริงๆ เช่นเดียวกันกับลุงนวมทองค่ะ ลุงนวมทองเองก็เป็นคนหนึ่งที่ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ได้ต่างจากใครเหมือนกันนะ และเขาต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่า เขาเห็นความไม่เป็นธรรมในสังคมนี้ เขาเห็นสิ่งที่มันผิดปกติ และเขาทนไม่ได้ และเขาต้องเป็นส่วนหนึ่งที่จะออกมาเรียกร้องด้วยเช่นเดียวกัน เหตุการณ์ในวันนั้นไม่อาจจะไม่ได้ทัน มากนะคะ แต่ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เราได้ศึกษา ได้เสริมกำลังใจ ว่าจริงๆแล้วคนที่ทำทุกอย่างได้เพื่ออุดมการณ์และความถูกต้องมันมีอยู่จริงๆ อุดมการณ์ไม่ใช่สิ่งที่จับต้องไม่ได้กินไม่ได้ขนาดนั้น มันแปรเปลี่ยนมาเป็นผลทางกายภาพได้ มันแปรเปลี่ยนมาเป็นแรงผลักดันให้เราต่อสู้เพื่อสิ่งที่มันควรจะเป็นของเราได้ ตัวมายเองมายมองลุงนวมทองเป็น ครูคนหนึ่ง เลยด้วยเหมือนกัน เมื่อครั้งที่มีคนบอกเขาว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะมีอุดมการณ์มากขนาดที่จะพลีชีพตัวเองได้ เขาได้พิสูจน์ให้เห็น โดยที่ ตัวมายเองมายก็ไม่อาจก้าวล่วงได้หรอกนะคะว่า ตอนนั้นลุงนวมทองคิดอะไรอยู่ แต่มายคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ที่มีเหมือนกันแน่ๆคือ สิ่งที่เราออกมาต่อสู้มันเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากกว่าเกินที่จะให้ใครมาสบประมาทเราแบบนี้ และการต่อสู้ของเราณช่วงจังหวะนั้นหรือแม้แต่กระทั่งณตอนนี้ มันก็อาจจะเป็นการต่อสู้ที่ก็เพราะว่าเราไม่เห็นไงว่าอนาคตมันจะ ดีสำหรับเราได้ยังไงถ้าหากเราไม่สู้ ถ้าหากเราปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ออกมายืนหยัดในสิ่งที่เราทำ แล้วมันจะได้สังคมที่ดีได้ยังไง เราจะมีชีวิตอย่างเป็นสุขในสังคมแบบนี้ได้ยังไง ลุงนวมทองเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันว่าการต่อสู้มันอยู่ในทุกช่วงจังหวะของชีวิตในลมหายใจนั่นแหละค่ะ และสิ่งที่ ลุงนวมทองได้ตัดสินใจไปในวันนั้นก็เป็น ต้นทุนทางอุดมการณ์ในการส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่หลายๆคนจนถึงตอนนี้ที่ทำให้เราได้เห็นจำนวนของคนที่กล้าออกมายืนยันถึงสิทธิ์ของตัวเองมากขึ้นเยอะมากขนาดนี้ด้วยเช่นเดียวกัน มาอยากจะขอ ฝากถึง ภาครัฐ ฝากถึง กลุ่มคนที่ควรจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้ประเทศนี้มันเป็นของประชาชนให้ได้ มาอยากฝากโดยสารต่ออุดมการณ์ของลุงนวมทองว่า ประเทศนี้ถ้าบอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะคะ มันก็ควรจะต้องเป็นเช่นนั้น มันควรจะต้องเป็นเช่นนั้นทั้งการบัญญัติกฎหมายและการปฏิบัติ เราควรจะต้องมีสังคมที่เรามั่นใจได้ว่าเราจะใช้ชีวิตนี้ได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องมาห่วงว่าวันนี้ เราจะกลายเป็นภัยความมั่นคงของรัฐไหม ไม่ต้องมาห่วงว่าวันนี้เมื่อเราพูดความจริงอะไรออกไปเราต้องถูกดำเนินคดีแล้วจับติดคุกไหม ไม่ต้องมาห่วงว่า ชีวิตเรากำลังดำเนินอยู่ดีๆแล้ววันหนึ่งเราจะต้องมาเจอการรัฐประหารที่มาหยุดชะงักสังคมเราชีวิตเราอีกไหม การต่อต้านการรัฐประหารมันคงต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมั่นใจได้จริงๆค่ะว่าการรัฐประหารที่มันเคยเกิดขึ้นนั้นมันมีผลบทลงโทษต่อคนเหล่านั้นแล้ว มันมีการคืนความเป็นธรรมให้กับคนที่เคยสูญเสียแล้ว มันมีการ ประกันผ่านกฎหมายผ่านรัฐธรรมนูญได้ว่าหลังจากนี้จะไม่มีการรัฐประหารอีกแล้วมันต้องต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ อุดมการณ์ของลุงนวมทองส่งต่อมาถึงปัจจุบัน และหมายเชื่อว่า คนในรุ่นยุคเราในรุ่นปัจจุบันเองก็คงไม่ย่อท้อก็คงไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่มันจะดีกับประชาชนจริงๆเหมือนกัน อยากฝากถึง รัฐบาลตอนนี้นะคะ การรัฐประหารสามารถป้องกันได้ค่ะ สามารถที่จะบัญญัติมันลงไปได้สามารถที่จะเรียกคืนความเป็นธรรมความยุติธรรมกลับมาได้ ผ่านรัฐธรรมนูญนะคะ รัฐบาลชุดนี้บอกว่า เหตุผลหลักในการที่เขาต้องจับมือเช่นนี้ ที่เขาต้องก้าวไปข้างหน้าเช่นนี้การข้ามขั้วการกลับไปสลายขั้วอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย ส่วนหนึ่งคือต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญเพื่อให้ประเทศเดินหน้าเดินต่อไปได้ แต่ณตอนนี้คำว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมันเลือนหายออกไปเรื่อยๆจากรัฐบาลชุดนี้ค่ะ มันไม่ชัดเจน มันจางลงไปทุกที เราจะมั่นใจได้อย่างไรคะว่ารัฐบาลชุดนี้จะ ให้มันเกิดกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนได้จริงๆเรามั่นใจไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องเรียกร้องเขาต่อไป ต้องบอกเขาต่อไปต้องย้ำเตือนเขาต่อไป ตั้งแต่ตอนมีเรื่องคำถามประชามติประชาชนได้รวมชื่อกันในเวลาอันสั้น 200,000 กว่ารายชื่อเราได้ยื่นเข้าไปแล้วและเราบอกชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญที่ดีกับประชาชนจริงๆรัฐธรรมนูญที่จะแก้ปัญหาในการที่จะ มีใครมาแทรกแซงเข้ามารัฐประหารแบบนี้อีกเนี่ยต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนใหม่ได้ทั้งฉบับและต้องมีสสรที่มาจากการเลือกตั้ง 100% เท่านั้น เพราะมันจะเป็นการ ตอบว่าคนที่มีอำนาจในการกำหนดกฎหมายบัญญัติกฎหมายสูงสุดในประเทศนี้มันคือประชาชนจริงๆแล้วเราจะได้มั่นใจได้ค่ะว่าเนื้อหาในนั้นมันจะถูกกำหนดออกมาเพื่อป้องกันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนอย่างพวกเราจริงๆมันไม่มีเหตุผลอื่นเลยถ้าหากอยู่ๆรัฐบาลจะมาบอกว่าจะให้คนนั้นคนนี้มาเขียนกฎหมายให้จะให้คนนั้นคนนี้มาเขียนรัฐธรรมนูญให้ประชาชน เพื่อที่จะให้ความขัดแย้งตรงนี้มันถูกจัดการอย่างเกิดการประนีประนอมหรือละมุนละม่อมมันไม่จริงหรอกค่ะ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือกลับมาให้ประชาชนเป็นคนกำหนด กลับมาให้ประชาชนเป็นคนบัญญัติว่าเราจะจัดสรรอำนาจในประเทศนี้อย่างไร และแน่นอนสิ่งหนึ่งที่สำคัญแน่ๆเลยก็คือเราจะบัญญัติมันลงไปว่าคนที่เคยก่อการรัฐประหารนั้น ควรจะต้องกลับมาได้รับ ผลสิ่งที่ตัวเองทำไป และรวมถึงกลไกในการบัญญัติ ว่าหลังจากนี้ถ้าหากเกิดการระบาดขึ้นอีกพวกเราในฐานะประชาชนเรามีสิทธิ์ในการลงโทษพวกเขา เพื่อให้พวกเขานั้นเกิด ความ สำนึกบางอย่างที่จะไม่มาทรยศและฉีกอำนาจของประชาชนอีกบ้าง เราสามารถแก้ไขปัญหา โครงสร้างการเมืองเหล่านี้โครงสร้างอำนาจที่ประชาชนไม่มีตัวตนแบบนี้ในระยะยาวได้ผ่านรัฐธรรมนูญค่ะและหมายคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้อง ต่อสู้กันไปทำร่วมกันทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ หลายๆคนบอกว่าให้มันจบในรุ่นเรา หมายถึงรุ่น63เนี่ยเนาะรุ่นตั้งแต่63ไปต้นมานะคะ แต่ไมค์ก็ต้องพูดตรงๆว่า ในผลสุดท้ายมันอาจจะไม่ได้จบในรุ่นเราจริงๆก็ได้ค่ะ แต่ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ มันยังไม่จบในรุ่นลุงนวมทองเลย มันยังส่งต่อมาถึงพวกหนูเลย มันยังส่งต่อมาถึงคนรุ่นใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่ทันเหตุการณ์ในวันนั้นแต่ความรู้สึกมันส่งมาถึง แล้วเราก็มีความเข้มแข็งทางอุดมการณ์มากๆเลยในตอนนี้พร้อมมากพอด้วยซ้ำที่แม้แต่อาจจะพลีชีพ เพื่อสังคมที่มันดีกว่านี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น อาจจะไม่จบในรุ่นนี้ แต่มันจะไม่เสียเปล่า แล้วมันจะมีคุณูปการ ส่งต่อเป็นเมล็ดพันธุ์ประชาธิปไตยที่มันปลูกฝังในสังคม แล้วมันจะเจริญงอกงามต่อไปมาเชื่อแบบนั้นค่ะ ซึ่งลุงนวมทองได้ทำให้เราเห็นแล้ว ก็ ในวันนี้ก็ขอใช้เวลาตรงนี้ในการรำลึกถึงลุงนวมทองนะคะ แล้วก็ อยากจะให้กำลังใจทุกคนที่ยังร่วมต่อสู้กันว่า ทำกันต่อไปค่ะ อย่าไปท้อ เราทำกันไปได้อีกเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่ได้เป็น สิ่งที่เราพึงพอใจแล้วสังคมมันยังไม่ดีเพื่อเรา อำนาจมันยังไม่อยู่ที่เรา ก็ทำต่อไปค่ะทำจนกว่าอำนาจจะกลับมาเป็นของประชาชน เพราะประเทศเราบอกว่ามันอยู่ในระบอบประชาธิปไตยหมายถึงประชาชนต้องมีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้ อยากให้กำลังใจทุกคนค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เรายังคงมีแรงในการเกาะเกี่ยวความรู้สึกในการต่อสู้กันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมมาก